ตั้งสติดีๆ
ค่อยๆคิด ว่ามึงมาอยู่ตรงเนี้ยได้ยังไง
ผมพลิกบทบาทหนักเลยครับ ถ้าใครที่แบบเหมือนได้เห็นงานผมต่างๆมา ส่วนใหญ่มันจะมีความเจือความ comedy อยู่ มีความแบบ friendly ผ่อนคลาย relax อะไรเงี้ยครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะฉีกไปเลย ตัวละครตัวนี้มันมีความเครียด กดดัน มีความจริงจัง แล้วก็มีความมุทะลุดุดัน ซึ่งผมก็ตัวจริงก็จะไม่ได้เป็นคนใจร้อนนะเป็นคนใจเย็น มันก็เลยจะต้องมีการเปลี่ยนบทบาทไปเยอะมากครับ เริ่มตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยคืออยากให้ตัวใหญ่ขึ้นนิดนึง เดิมมันก็จะเป็นคนตัวเล็กๆหน่อย ค่อยๆออกกำลังกายแบบพยายามเสริมให้ร่างกายแบบเหมือนตัวใหญ่ขึ้นใส่ชุดเครื่องแบบใส่ชุดอะไรมันต้องแข็งแรงอะตัวเนี้ยสองก็คือต้องไปเรียนรู้วิธีการใช้ปืนใช้อาวุธครับ ส่วนภายในมันก็จะมีเรื่องของเวิร์กช็อปของการที่ต้องเปลี่ยนเป็นตัวละครตัวนี้เพราะว่ามันเป็นคนละคนกับผม 100%
วิก็บอกมันอยากได้อะไรอ่ะ
อ๋อ มันมีสิ่งที่ต้องทำเยอะมากเลยที่ชีวิตนี้ผมไม่คิดว่าได้ทำเช่นขับเรือไปเรียนขับเรือด้วย ผมเนี่ยเป็นตัวละครโรคจิตที่พยายามปกติที่สุดแล้ว คือจริงๆผมเนี่ยโรคจิตแบบ confirm เลยเพราะต้องกินยาด้วย คือมีปัญหาเรื่องทั้งเรื่องการควบคุมอารมณ์ทั้งเรื่องแบบภาพหลอนอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆต่างๆอะไรเงี้ย มันเป็นตัวละครที่จริงๆเป็นตัวละครที่อึดอัดที่สุดในเรื่องเลย เรื่องนี้แอคชั่นผมเยอะมากคิวแรกๆก็มาแอคชั่นเลยมาไล่จับผู้ร้ายกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นแอคชั่นภายในจิตเรา ซึ่งภาพในจิตมันก็จะออกมาเป็นภาพที่เราต้องถ่ายจริงนั่นแหละ มันก็จะเห็นการแบบหนีการต่อสู้โอ้โหมันเหนื่อยมาก สุดท้ายก็คือทุกวันแบตหมดทุกวันเหมือนกัน เวลานั่งรถตู้กลับก็คือแบบเหมือนอิดโรยครับ ต้องพยายามแบบเหมือนนำหาพลังงาน เริ่มกินของหวาน <laughs> กินอะไรที่มันแบบช่วยแบบให้แบบพลังงานเราแบบเยอะขึ้นนะ
แต่ก็ดีอยู่มั้งนะ
ดี ดีมาก ๆ เลยพี่ จริง
ครับ